นี่ สวัสดีนะคะเพื่อนเรามามุมนี้กันนะคะ เก็บภาพก่อนนะคะเพื่อนเก็บภาพก่อนที่อันนี้โบสถ์นะเพื่อนสวยไหมคะ ก่อนที่มันจะเขียวก่อนที่มันจะเหลืองจะแดงนะคะอันนี้กำลังหน้าหนาวอยู่นะคะเพื่อน ลมแรงลมแรง ตรงนู้นก็คือที่เขา เอามูลสัตว์มาทำก๊าซนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นโดมนั่นนะมันเคยระเบิดแล้วนะครั้งหนึ่งนะ เป็นยังไงคะ อันนี้หมู่บ้านBBเองนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้ดูตอนที่มันแบบ สวยไหมสวยไหมต้นไม้มันมีแต่กิ่งมันก็สวยนะเพื่อนนะนี่ไง เราจะหมุนไปเลย360องศานะคะ คนขับรถไปมาเขาก็ส่องบีนะว่าเอ๊ะอีนี่มันทำอะไรของมันนะไม่เราไม่สนใจนะ เราจะเก็บภาพไว้นะเพื่อน นะคะเพื่อนนี่มุมนี้เนาะ ลมแรงนะคะเพื่อนรืดไม่รู้มีต้องไปตัดเสียงออกไหมคะ เป็นยังไงคะ นี่ก็สวนแอปเปิลนะเพื่อน เพื่อนก็จะได้ยินเสียงรถไถนะเขาก็จะเริ่มไถ นงไถนาแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย ตรงนี้มันก็จะสวยมากนะเพื่อนเนาะ 40 40เขาให้ขับ40 <laughs> นะ แต่เชื่อเถอะไม่มีใครขับ40นะเพื่อนนะ นี่ เวบมาเพื่อนนะ เดี๋ยวพอดอกไม้บานเราจะมาตรงนี้กันอีกทีเนี่ยเพื่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบายหนาวจนสั่นแล้วเนี่ย